สวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้นะครับ ก็นานๆทีนะครับจะมาอัปเดตนะครับพระเครื่องหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับที่ยัง ปล่อยเช่าในร้านนะครับแล้วก็จะมีมาใหม่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ยังเป็นเน้นพระเครื่องราคาถูกๆนะครับราคาเบาๆนะครับ ของดีแท้ทันราคาถูกนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นแรกนะครับที่จะพามาชมนะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็ปล่อยเช่าในร้านนะครับก็คือรุ่นรวยเจริญสุขนะครับ ปี 2557 นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้แท้ท่านนะครับปี 57 นะครับ เป็นเหรียญทรงเสมานะครับทรงใบเสมาพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ครับ พามาชมแบบเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นทรงหลวงพ่อรวยนั่งตั่งนะครับนั่งพิมพ์เต็มองค์ครับนี่ครับข้างบนก็จะเขียนพ.ศ. 2557 นะครับ แท้ทันนะครับเป็นเหรียญหนึ่งที่สวยมากนะครับเน้น ผสมความคลาสสิกลงตัวมากนะครับเหรียญรวยเจริญสุข หรือว่ารวยความสุขนะครับเช่าแล้วบูชาเน้นความสุขนะครับ พระแท้สวยงามนะครับนี่พระคมๆเลยนะครับ ดูง่ายนะครับสวยเป็นธรรมชาติ นะครับใครสนใจนะปล่อยเช่าใน Shopee และ Lazada ครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้หลักร้อยนะครับ399 บาทนะครับถูกๆนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่ครับรุ่นรวยเจริญสุขตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเลยนะครับพระแท้นะครับ ดูง่ายครับเนี่ยไก่ นี่ครับ เต็มๆนะครับไก่2ตัวด้านข้างนะครับพิมพ์ ด้านหลังของเหรียญนี้นะครับนี่ครับ ไก่คมๆตัวหนังสือคมๆนะครับ เหรียญสวยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับนี่ครับมีห่วงครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอกโค้ดนะครับวัดตะโกนะครับวตกนะครับพระแท้นะครับ โค้ดจะคมลึกคมชัดแบบนี้นะครับสวยนะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้รู้สึกต้องมีตอกโค้ดแบบนี้ด้านหลังนะครับสวยมากนะครับ รวยเจริญสุขนะครับ399 บาทนะครับใน Shopee และ Lazada เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครชอบพิมพ์เต็มองค์นะครับของดี ที่แนะนำนะครับแนะนำใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์ นะครับ ช่วงนี้ก็เน้นพระถูกๆนะครับเพราะคนเรียกร้องเยอะมากนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมานะครับ อันนี้นะครับอายุวัฒนมงคลนะครับคิดว่าหลายท่านเข้ามาดูนี่น่าจะ คุ้นหูคุ้นตานะครับรุ่นนี้นะครับหนึ่งในรุ่นยอดนิยมมากๆนะครับเรียกได้ว่า เคยขึ้นแพงมากนะครับแต่ก่อนราคาช่วงแรงๆนี่น่าจะขึ้นถึงแตะพันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนะครับพร้อมเลี่ยมให้นะครับเลี่ยมกันน้ำแต่ว่าเหรียญนี้ไม่มีกล่องเดิมนะครับนี่ครับคือข้อเสียครับ แต่ว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับเลี่ยมให้พร้อมขึ้นคอไว้ให้นะครับสวยมากนะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์นะครับทรงเสมานะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญรุ่นที่ทำแกะหน้าหลวงพ่อได้สวยมากนะครับอายุวัฒนมงคลนะครับนี่ครับ คมๆมากนะครับหน้าหลวงพ่อสวยมากดูง่ายครับพระแท้นะครับ นี่ครับดูเส้นผมครับละเอียดเนียนกิ๊บเลยครับ นี่ครับดูตรงหน้าผากหลวงพ่อนะครับริ้วรอยสวยมากนะครับนี่ครับ ดูสังฆาตินะครับยันก็จะคมๆลึกๆนะครับนี่ครับ พระแท้ดูง่ายครับพระแท้ดูง่าย ด้านบนเนี่ยครับลายกนกด้านบนไปอีกก็จะเขียนว่าหลวงพ่อรวยนะครับปาสาทิโกนะครับ อาจจะส่องยากหน่อยครับพระอยู่ในเลี่ยมนะครับนี่ครับ เขียนคำว่า96นะครับเพราะว่าหลวงพ่ออายุ96ปีนะครับปี60นะครับรุ่นนี้แท้ทันนะครับแท้ทันสบายใจ ผิวกำลังเริ่มขึ้นรุ้งเริ่มสวยเลยนะครับผมสตาร์ฟผิวไว้ให้นะครับ นี่ครับ เช่าหากันสบายใจครับรุ่นนี้พระแท้นะครับต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ครับก็จะสไตล์เอกลักษณ์เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับหลายๆรุ่นก็ไก่คู่นะครับไก่คู่นะครับนะสวยมากนะครับนี่มียันคมนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ครับด้านหลังอายุวัฒนมงคล8รอบนะครับนี่ครับ วัดตะโกอยุธยาปี60นะครับนี่ครับไก่คมชัดสวยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆคมๆแท่งๆเลยนะครับ แต่ก่อนแพงมากนะครับ แต่ก่อนแพงมากนะครับรุ่นนี้ช่วงนี้ราคาลงนะครับ ก็เลยแนะนำให้เก็บช่วงนี้นะครับเพราะว่าราคาถูกนะครับ อันนี้ไม่มีกล่องเดิมนะครับพร้อมเลี่ยมให้นะครับค่าเลี่ยมก็100แล้วนะครับ อันนี้ก็เอา450บาทนะครับมาถูกๆเลยนะครับอันนี้เอามาแบ่ง เผื่อใครยังไม่มีนะครับรุ่นยอดนิยมต้องมีจริงๆครับรุ่นนี้ อายุวัฒนมงคล ต่อมาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แต่ก่อนร้านผมนี่ขายดีมากนะครับ เป็นพระหลวงพ่อรวยที่ขายดีอันดับหนึ่งประจำร้านเลยนะครับนี่คือ พระสิวลีนะครับ สิวลีนะครับปี59นะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนี่ครับ แต่ออกไม่ได้ออกออกวัดอรุณนะครับราชวรารามนะครับนะครับขอจัดสร้างนะครับให้หลวงพ่อรวยไปปลุกเสกนะครับ เป็นหนึ่งในพระเครื่องในทำเนียบของหลวงพ่อรวยนะครับที่ยอดนิยมนะครับ นะครับก็ราคายังถูกนะครับเพราะว่า เป็นพระสายใช้บูชานะครับเซียนพระส่วนใหญ่จะเน้นเช่าใช้บูชานะครับไม่ได้เช่าไว้ ซื้อขายมากมายนะครับก็เลย ราคาเบานะครับ อันนี้350บาทนะครับไม่ใช่300ถ้วนนะครับอันนี้เป็นโปรร้านนะครับนี่พร้อมเลี่ยมให้นะครับนี่ เลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้นะครับ มีห่วงขึ้นคอได้เลยนะครับนี่ครับสิวลีนะครับ คงไม่ต้องบรรยายมากนะครับพระ เน้นด้านโชคลาภค้าขายร่ำรวยนะครับสาย พ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจควรมีนะครับแล้วก็ต่อโค้ดรวยนะครับชัดเจนนะครับคมชัดนะครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งในพระแท้ทันที่ควรเก็บเพราะราคายังเบานะครับ เนื้อทองแดงนะครับสวยมากนะครับวิงวิงเลยครับ พร้อมเลี่ยมให้นะครับหายห่วงนะครับพระศิวลีนะครับ เป็นรุ่นนี้สร้างมาเยอะนะครับนี่ครับด้านหลังสวยๆเลยนะครับเป็นเจดีย์วัดอรุณนะครับ มีต่อโค้ดจีนซ้ำนะครับสไตล์พระเครื่องหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ครับเจดีย์คมชัดสวยนะครับ ใครยังไม่มีแนะนำนะครับรุ่นนี้นิยมนะครับนิยมปี59นะครับนี่ครับ เป็นรุ่นสร้างเพื่อนำเงินเข้ากองทุนการศึกษา สงฆ์นะครับพระสงฆ์นะครับวัดอรุณนะครับ สวยมากนะครับเนี่ยครับ แนะนำนะครับแนะนำใครยังไม่มีเน้นเช่าบูชานะครับใครเป็นพ่อค้าแม่ค้ายิ่งต้องมีนะครับ300 บาทนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับทีเด็ดเลยนะครับเพิ่งมาใหม่นะครับแต่จริงๆเก็บเป็นพระเก็บไว้นานแล้วนะครับเพิ่งเอามาปล่อยเฉยๆเอามาแบ่งปันดูนะครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็ แนะนำนะครับแนะนำใครที่ยังไม่มีนะครับนี่คือเหรียญโรงเรียนภาชีนะครับสุนทรวิทยานุกูลนะครับปี56นะครับ สำหรับใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาเหรียญแบบนี้ก็คือเป็นรุ่นปีเดียวกับชนะชนนะครับใช้พิมพ์หน้าเดียวกันกับชนะจนนะครับนี่ครับหลวงพ่อชื้นหลวงพ่อรวยนะครับ โรงเรียน ลืมเล่าให้ฟังนะครับโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่หลวงพ่อชื้นตั้งขึ้นนะครับหลวงพ่อชื้นก็คือพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาชมเลยนะครับ สวยมากครับนี่ครับเหรียญจะมีอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์ไซส์ผู้หญิงกับเด็กนะครับแต่ผู้ชายก็เลี่ยมใส่ห้อยคอได้นะครับ นี่ครับใช้แทนชนะจนนะครับนิยมนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่แพงมากนะครับแต่ก่อนนี้ขึ้นเป็นพันนะครับนี่ครับสวยมากนะครับ หน้าหลวงพ่อรวยนะครับอันนี้สร้าง 1,999 เหรียญนะครับสร้างน้อยนะครับ นี่ครับต่อโค้ดไก่เหมือนชนะจนเป๊ะนะครับ สวยงามน่าสะสมนะครับนี่ครับด้านหลังหลวงพ่อชื้นนะครับ สวยนะครับ นี่ต่อเลขโค้ดด้วยนะครับ จัดสร้าง 1,999 เหรียญนะครับนี่ครับหลวงพ่อชื้นผู้ก่อตั้งโรงเรียน ภาชีนะครับสุนทร วิทยานุกูลนะครับอยู่อยุธยานะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับจัดสร้างน้อย 1,999 เหรียญนะครับ แนะนำให้เก็บนะครับใครที่ไม่มีชนะจนแล้วไม่มีกำลังทรัพย์ในการเช่ารุ่นชนะจนนะครับเพราะว่าก็หลายหมื่นแล้วนะครับ อันนี้เอาแค่ 990 บาทนะครับนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน Shopee และ Lazada นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะครับสนใจเช่าหาลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับประกันแท้ทุกองค์ 100% นะครับขอบพระคุณมากครับ